ครับก่อนทำธุรกิจออนไลน์นะครับให้พี่น้องสังเกต 10 เทรนด์นี้นะครับแล้วก็เข้าไปศึกษาดูนะครับมันจะเป็นดิจิตอลโค้ชเทรนด์ที่พี่น้องสามารถที่จะทำเงินจำนวนมากได้ในธุรกิจออนไลน์ไปดูกันครับ
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ระบบ AUTOMATED INCOME ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับช่องนี้เป็นช่องที่สื่อสารการสร้างหน่วยธุรกิจนะครับสร้างธุรกิจในยุคหน้านะครับสร้างให้เกิดระบบการไหลเวียนของเงินแบบอัตโนมัติเข้ามานะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีระดับโลกที่เราเฟ้นหามานะครับแล้วก็พี่น้องพยายามศึกษาทำความเข้าใจให้ดีนะครับมันจะเป็นอีกระดับหนึ่งเลยยกระดับพี่น้องเหนือกว่าผู้คนที่เข้าไปในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับแล้วก็พี่น้องก่อนที่จะเริ่ม 10 เทรนด์นะครับในการที่เข้าไปทำธุรกิจออนไลน์ในโลกดิจิตอลที่สร้างเม็ดเงินสูงขนาดนี้นะครับ ให้พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตาม ช่อง AUTOMATED INCOME ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้พี่น้องสามารถติดตามทุกคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์แล้วก็เรานำความรู้ระดับ top ๆนะครับให้พี่น้องทำความเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นการทำธุรกิจออนไลน์ที่ถูกต้องถูกวิธี ล่าสุดทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูเทรนด์ที่1นะครับเทรนด์ที่1ที่พี่น้องจะเข้าไป ทำธุรกิจออนไลน์นะครับต้องรู้จักจุดนี้แล้วโฟกัสจุดนี้ทำความเข้าใจกับมันให้เยอะนะครับต่อไปนะครับยุคหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นการ ส่งข้อมูลนะครับระหว่างบุคคลถึงบุคคลมากยิ่งขึ้นทำไมถึง ผมกล่าวตรงจุดนี้นะครับว่าทำไมเป็นการส่งข้อมูลระหว่างบุคคลต่อบุคคลมากยิ่งขึ้นเพราะ การส่งข้อมูลในระดับ จิตใจนะครับในการที่จะสื่อสารไปอีกผู้คนเนี่ยมีความจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่หลายๆคนเข้าไปในเกมออนไลน์นะครับแล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์มีอยู่หลายครั้งนะครับมีอยู่หลาย วิธีการที่เขาพยายามที่จะสร้าง list ขึ้นมานะครับแล้วก็มีรายชื่อขึ้นมารายชื่อพวกนั้นนะครับบางครั้งหากเขาคิดในมุมมองของการส่งข้อมูลการยิง ad เข้าไปเพื่อที่จะเอาตัวเลขจำนวนอย่างเดียวแล้วนำมาดูกันเป็นตัวเลขจำนวนนะครับพวกนั้นจะไม่ลงลึกไปถึงสภาวะจิตใจนะครับสภาวะจิตใจเนี่ยเหมือนกับการ contact ระหว่างคนต่อคนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในการที่ผมทำนะครับในการสื่อสารเข้าไปยังผู้คนในกลุ่มนะครับผมคิดถึงเรื่องการทัชระหว่างจิตใจนะครับเรามองอีกด้านหนึ่งเป็นผู้คนเป็น หนึ่งคนที่เขาต้องการ จะแก้ปัญหาให้ได้นะครับ ตรงจุดนั้นสำคัญมากๆนะครับ แล้วมันจะทัชกันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากพี่น้องทำธุรกิจไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่นะครับจำเป็นอย่างมากที่เราจำเป็นจะต้อง รู้ในการที่จะเข้าไปถึงสภาวะ ปัญหาของเขานะครับ เหมือนกับเขาเป็นเพื่อนเราเป็นญาติพี่น้องเป็นการที่จะทัชถึงจุดสภาพจิตใจได้ลึกมากยิ่งขึ้นตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนยังละเลยตรงจุดนี้ยังไปดูตัวเลขกันโอ้นี่ subscribe เท่านี้แล้วคนติดตามได้เท่านี้แล้วนะครับ ยังดูกันเป็นตัวเลขอยู่นะครับ มันยังเป็น Excel sheet แล้วยังเป็นตัว list ที่ดูเหมือนกับเป็นตัวเลขแค่นั้นไม่ใช่บุคคลนะครับ จริงๆแล้วตัวเลขทุกตัวเลขรายชื่อทุกรายชื่อนั่นคือจิตหนึ่งจิตนะครับ นั่นคือคนหนึ่งคนนะครับ เราต้อง treat เขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็นั่นก็คือ เทรนที่น้องหากทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับจำเป็นจะต้องโฟกัสตรงจุดนี้นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ส่วนระบบต่างๆที่เป็นระบบอัตโนมัติเข้ามานั้นคือตัวช่วยในการที่ทำให้น้องทุ่นแรงมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนที่2นะครับมีความสำคัญก็คือก่อนที่พี่น้องจะดึงผู้คนเข้ามาในส่วนตัว core product หลักนะครับ ต้องให้ความสำคัญของ ชิ้นส่วนย่อยๆของ lead magnet ก่อนนะครับ lead magnet นี้ก็คือกระบวนการในการที่จะดึงผู้คนเข้าสู่ ตัว core product หลักของพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น webinar ไม่ว่าจะเป็นการโค้ช1ต่อ1ไม่ว่าจะเป็นระบบวิดีโอนะครับที่ดึงผู้คนเข้ามาในส่วนนั้นนะครับพี่น้องจำเป็นต้องมีเครื่องมือนะครับ การให้ความสำคัญของชิ้นส่วนย่อยๆของ lead magnet นี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับ ซึ่งจะเป็นการ pre-frame ผู้คนให้เข้าสู่กระบวนการของ core product นะครับ โดยพี่น้องอาจจะใช้ตัว e-book นะครับ ตัวไกด์นะครับ หรือตัวรายละเอียดของการพอดแคสต์นะครับ ดึง pre-frame ผู้คนเข้ามาในส่วนกระบวนการ Product สินค้าหลักของพี่น้องนะครับ กระบวนการนี้จะเป็นการ warm up ทำความเข้าใจ และก็รู้ปัญหาต่างๆ ที่เขาเจออยู่เขาเผชิญอยู่นะครับ ในส่วนของผมมีการสร้างตัว tool นะครับ ซึ่งกระบวนการที่เราเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คนนะครับ ผมก็คิดว่าจะทำยังไงดีให้ผู้คนทำความเข้าใจง่าย และก็เขาตรงเป้าและรู้วิธีการที่ถูกต้องนะครับ ในการที่ลดขั้นตอนที่ เข้าไปสเปซสปาในการที่จะหาข้อมูลในโลกออนไลน์นะครับ ก็ตีตรงมาที่ตัวเครื่องมือในการที่จะสร้างกระบวนการของ Niche นะครับ ให้ระบุให้ชัดเจนว่าเขาจะเจาะ Niche ของเขาเองนะครับ คือเจาะลึกเข้าไปในหน่วยธุรกิจอะไรที่จะทำในโลกออนไลน์นะครับ เขาจะเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็รู้ทันทีเลยว่าเขาชอบอะไรเขารักอะไร แล้วก็เขาควรจะมุ่งหน้าในการทำธุรกิจออนไลน์ตัวไหนนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้ผมสร้างตัว tool ขึ้นมา ซึ่งวิเคราะห์จาก ข้อมูลที่เราผ่านมาแล้วค่อนข้างมากนะครับในการที่จะมาสังเคราะห์ข้อมูลทุกอย่างว่าทำยังไงจะให้คนไทยเข้าใจกระบวนการพวกนี้ในการที่จะเข้ากระโดดเข้าไปทำออนไลน์นะครับเขาต้องเข้าใจก่อนว่าเขารักชอบและเขาถนัดด้านไหนยังไงถึงจะกระโดดเข้าไปและทำเงินได้ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าไปที่ www นะครับพิทักษ์-ai.com นะครับพิทักษ์-ai.com นะครับหรือเข้าไปในลิงก์ข้างล่างนะครับเข้าไปทำ เวิร์กช็อปแบบทดสอบนิดนึงนะครับว่าพี่น้องสามารถที่จะทำธุรกิจถนัดด้านไหนในโลกออนไลน์นะครับจะรู้ตัวตนเองเลยนะครับใช้เวลาประมาณสัก5นาทีนะครับ ดังนั้นเมื่อพี่น้องเข้าใจกระบวนการนี้แล้วมันคือ tool ตัวหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้น้องสามารถที่จะเข้าไปใน webinar นะครับซึ่งเรามีเตรียมขั้นตอน7ขั้นตอนในการที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินจริงๆให้พี่น้องนะครับกระบวนการนี้ถูกถอดแบบ ลักษณะ concept ที่ได้ผลจริงๆนะครับในโลก อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ 5% ที่ได้ผลมากๆเลยตอนนี้ในสหรัฐอเมริกานะครับพี่น้องเข้าไปในกระบวนการนี้เป็นกระบวนการแรกนะครับหาตัว niche ความรักชอบเฉพาะด้านของพี่น้องออกมาให้ได้หลังจากนั้นเข้าไปใน7ขั้นตอนสู่อิสรภาพทางการเงินพี่น้องจะเข้าไปอย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากๆในการทำเงินปริมาณมากนะครับในโลกออนไลน์ครับในส่วนที่3นะครับพี่น้องต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับ Audience Target นะครับเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนย่อยๆจาก Audience Target นะครับที่แตกต่างกันนะครับให้ความสำคัญของการแตกต่างความแตกต่างที่วิ่งเข้ามาในส่วนตัวจุดสตาร์ทจุดเดียวกันนะครับตรงนั้นมีความสำคัญมากๆผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะครับหากพี่น้อง ดึงตัวลักษณะของ Audience Target นะครับมาจาก Facebook มาจาก YouTube นะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะแตกลายอีกลายหนึ่งเป็น Podcast นะครับซึ่งจะเป็นกลุ่ม ที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วสามารถที่จะเข้ามาตรงจุดเริ่มต้นจุดเดียวกันจุดสตาร์ทจุดเดียวกันในการที่เข้าสู่กระบวนการไม่ว่าจะเป็น webinar หรือว่าเป็นคอร์สต่างๆนะครับที่พี่น้องจะ pre-frame นะครับตรงจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญมากดังนั้นกระบวนการชิ้นส่วนย่อยๆของ Audience Target นะครับเราต้องให้ความสำคัญด้วยตรงนี้เป็นเทรนด์ที่ กำลังที่จะ เริ่ม รุนแรงร้อนแรงและมีความ จำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นพี่น้องเมื่อ กระบวนการต่างๆถูก integrate คือเชื่อมต่อเข้าหากันแล้วนะครับพี่น้องจะมีประสิทธิภาพสูงมากในการที่จะทำเม็ดเงินออนไลน์ออกมานะครับ ข้อที่4นะครับสำคัญนะครับเป็นเทรนด์ที่กำลังจะ โตมากยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ YouTube นะครับวิดีโอเป็น Search Engine อันดับ 2 ของโลกนะครับดังนั้นการ search หาข้อมูลต่างๆนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับจะสามารถแสดงข้อมูลออกมาได้ตรงมากกว่านะครับเมื่อพี่น้องใช้ Facebook นะครับหรือ IG นะครับฟีดมันวิ่งเร็วมัน จะผ่านไปเร็วมากนะครับแต่กรณีของ YouTube นะครับพี่น้องสามารถที่จะ ทำวิดีโอมันอยู่ได้นานกว่านะครับและก็สามารถที่จะ search เข้ามาหาข้อมูลพี่น้องตรงนั้นได้เยอะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นกรณีในการที่จะสร้างตัวคอนเทนต์ขึ้นมานะครับพี่น้องจะต้องเป็นสร้างในลักษณะของ long form content long form content นี่ก็คือคอนเทนต์ที่อยู่ได้ยาวนะครับและมันจะเป็นตัวกรอง audience ก็คือคนที่สนใจอีกเกรดหนึ่งเป็นเกรดที่มีคุณภาพสูงกว่านะครับนั่นก็หมายความว่าวิดีโอของพี่น้องจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ10กว่านาทีขึ้นไปนะครับเป็น long form นะครับตรงจุดนั้นเนี่ยคนที่เข้ามานะครับจะมีความตั้งใจในการที่จะดูข้อมูล ธุรกิจของพี่น้อง ตรงกว่าดังนั้นมีความเป็นไปได้ในการที่จะ convert เนี่ยสูงมากกว่านะครับมากกว่าในกรณีที่ดูผ่านๆง่ายๆเร็วๆนะครับซึ่งกรณีนั้นนะครับเราจะเห็นฟีดต่างๆนะครับใน Facebook มันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเข้าไปบางครั้งก็ยังไม่ดูรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับดูผ่านๆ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 นะครับในกรณีที่เขาตั้งใจแล้วเข้ามาเนี่ยเป็น long form content นี่ครับ เขาสามารถที่ดูอีกประมาณ1เดือนที่ผ่านมาเข้าไปเจอมันก็สามารถที่จะสร้างเป็นตัว กระบวนการเข้าสู่จุดที่ระวางระบบ System ไว้ก็คือเข้า Entry เข้ามาจากหลายจุดนะครับแล้วเข้าสู่ตัวระบบหมวดของวิดีโอเข้าสู่กระบวนการ process ของ webinar ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือเป็นระบบ System เลยนะครับที่น้องทำความเข้าใจนะครับเรามีสอนกันอย่างนี้นะครับในระบบ Automate Income ซึ่งน้องจะยกระดับ ศักยภาพการทำธุรกิจไปอีกระดับเลยนะครับเหนือกว่าระดับที่ทำกันอยู่ตอนนี้นะครับดังนั้นกระบวนการพวกนี้หากเราเซตกระบวนการ System อย่างถูกต้องแล้วนะครับมันจะอยู่กับเราระยะยาวเมื่ออยู่กับเราระยะยาวในการที่จะสร้างตัวระบบอัตโนมัติต่างๆเข้าไปเพื่อที่จะทำการfollow นะครับติดตามหรือสร้างเป็น community นะครับมันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่ามากๆในการผลิตเม็ดเงินออกมาครับในส่วนที่5นะครับมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องให้ความสำคัญตรงจุดนี้นะครับ in-depth podcasting นะครับหลายคนนะครับทำ podcast แต่ว่าระยะเวลาในการที่จะทำให้มีประสิทธิภาพนะครับเราจำเป็นต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการ ทำ podcast ที่ลงลึกไปถึง สภาวะจิตใจนะครับ แล้วพี่น้องสามารถที่จะ contact สื่อสารกับผู้คนในกลุ่ม audience ของพี่น้องได้นะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เวลาผมทำพอดแคสต์นะครับ อย่างน้อยนะครับ เวลาประมาณสักประมาณ 20 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะการพอดแคสต์ที่ มีระยะเวลายาวกว่าตัวพอดแคสต์อื่นๆนะครับ และก็เราเวลาสื่อสารออกไปนะครับผมบางครั้งหลับตานะครับ หลับตาที่จะ ดึง จิตข้างในนะครับออกมาสื่อสารจากจิต และสภาพความคิดโดยตรงเข้าไปยังผู้ฟังนะครับ ตรงจุดนั้นจะได้ประสิทธิภาพสูงกว่าเยอะมากนะครับ ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะสื่อสาร พลังนะครับที่ออกไปเนี่ยได้มีประสิทธิภาพสูงกว่ามากๆนะครับพี่น้องสามารถที่จะติดตามพอดแคสต์นะครับ ซึ่งพี่น้องสามารถฟังพอดแคสต์นี้นะครับจะผลิตออกมาในช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็สื่อสารไปยังกลุ่ม audience นะครับ และผู้ที่สนใจในการที่จะ ทำให้เขาสามารถไปแก้ปัญหาของตัวเขาเองได้นะครับ แล้วก็นำไปปรับประยุกต์นะครับ ในส่วนของการพัฒนาประสิทธิภาพยกศักยภาพ ทางด้านบุคคลขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อไปถึงเรื่อง mindset เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ และนี่คือหนึ่งจุดนะครับที่เราต้องให้ความสนใจนะครับ และจุดนี้เป็นจุดที่สามารถที่จะดึง กลุ่ม audience นะครับเข้ามาและก็เข้ามายังจุด start point นะครับที่เริ่มต้นตรงจุด 1 จุดนะครับ และนำเข้าสู่กระบวนการ process ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หากพี่น้องสามารถที่จะฝึกตรงจุดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับพี่น้องสามารถที่จะสร้าง เม็ดเงิน ในระยะยาวนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 6 นะครับสำคัญมาก ๆ เลยพี่น้องจำเป็นจะต้องสร้างตัว private community platform ขึ้นมานะครับ หลายคนเอาตัวเองไปผูกไว้กับ Facebook นะครับ Facebook นะครับเป็นจุดที่ เราไม่รู้นะครับ เราไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งในอนาคตมันอาจจะลดการมองเห็นทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป อาจจะ ทำให้ธุรกิจของพี่น้องเกิดกระทบเสียหายได้นะครับ ดังนั้นเมื่อ ผู้คนเข้ามาในกลุ่ม Facebook ของพี่น้องแล้วนะครับ หลังจากนั้นหากมีการ ซื้อคอร์สหรือว่าซื้อ Product แล้วนะครับ กระบวนการที่เราจะ นำผู้คนนะครับไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่ private group ซึ่ง private group ตัวนี้จะไม่ได้ถูกสร้างบน Facebook นะครับFacebook ยังเป็นกลุ่มฟรีนะครับ ดังนั้นกระบวนการสร้าง private group ตรงนี้จะมีแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่ง มีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่ง หลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่ามันมีซอฟต์แวร์ที่สามารถสร้างกระบวนการได้เหมือน Facebook เลยนะครับ โดยที่เราเป็นเจ้าของ เราเป็นเจ้าของ เราควบคุมได้100%เพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องยิงออกไปนะครับ มันจะโพสต์ออกไปได้เห็นทุกคนเลย100%เลย กระบวนการที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งกระบวนการเทรนตรงนี้นะครับ เราต้องทำความเข้าใจ ไม่ใช่เอาตัวเองไปผูกไว้กับตัว Facebook หรือแพลตฟอร์มโซเชียลใดโซเชียลหนึ่งนะครับ แล้วนำธุรกิจทั้งหมดไปอยู่ในนั้นนะครับ อันตรายมากๆ เพราะว่าทุกอย่างนะครับ มันไม่ได้ถูก ควบคุมโดยผ่านเราควบคุมนะครับ Facebook เป็นผู้ควบคุมถ้าเป็นแพลตฟอร์ม TikTok TikTok ก็ควบคุมนะครับ IG IG ก็ควบคุมนะครับ ดังนั้นกระบวนการทั้งหมดเมื่อสร้างตัว free community ขึ้นแล้ว ต้องดึงเข้ามาสู่ paid community ก็คือหากมีการซื้อสินค้าอีกระดับหนึ่งเราดึงผู้คนเหล่านั้นที่มีคุณค่าเข้าสู่แพลตฟอร์ม private นะครับ private ตรงนี้นะครับก็จะยกอีกระดับหนึ่งในการที่จะรับข้อมูลข่าวสารในอีกระดับหนึ่งนะครับ กระบวนการตรงนี้สำคัญมากๆนะครับที่น้องต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาเราจะมีการฝึกตรงนี้นะครับใน AUTOMATED INCOME กระบวนการที่น้องจะเห็นว่าทุกอย่างมี process ขั้นตอนหมดเลยนะครับในการที่เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ ไม่ใช่ว่าจะเปิดเว็บไซต์แล้วกระโดดกันเข้าไปทำอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นกระบวนการพวกนี้สำคัญมากๆในการสร้าง process ขึ้นมาระบบจะทำงานแบบ auto นะครับอัตโนมัติ และสามารถที่จะผลิตเม็ดเงินในอนาคตแบบอัตโนมัติให้พี่น้องครับ กลับมาถึงข้อที่ 7 นะครับ เป็นกระบวนการที่น้องต้องฝึกการสร้าง webinar ขึ้นนะครับ กระบวนการนี้ จะทำให้ ผู้ที่เข้ามานะครับมีความเข้าใจและมีความสะดวกในการที่จะเข้าสู่กระบวนการ process ของ product ของพี่น้องง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เขาจะเข้าใจกระบวนการ get กระบวนการมากยิ่งขึ้น มากกว่าการให้ข้อมูลเฉยๆออกไปนะครับ ดังนั้นการทำ live webinar นะครับหรือการสร้างระบบ webinar แบบอัตโนมัตินะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจว่ากระบวนการในการที่จะดึง traffic เข้าสู่กระบวนการ webinar เมื่อกี้ผมกล่าวถึงจุด start point 1จุดใช่ไหมครับ กระบวนการ อาจจะดึงเข้ามาจาก ทาง YouTube นะครับ Podcast นะครับหรือโซเชียลอื่นนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาตรงจุด start point 1จุด start นะครับหลังจากนั้นดึงเข้าสู่กระบวนการของ webinar หรือ live webinar หลังจากนั้นกระบวนการ live webinar จะทำการ ทำความเข้าใจยกระดับความเข้าใจของผู้คนที่เข้ามานะครับไปอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการของคอร์สหลักตัว core product ของพี่น้องนะครับนี่ก็คือกระบวนการที่เราจะต้องฝึกนะครับในยุคหน้ากระบวนการ webinar นี้นะครับจะสร้าง ระบบ convert นะครับได้สูงมากยิ่งขึ้น หากเราเซตระบบเป็น auto นะครับซึ่งสามารถทำได้นะครับเป็น ตัว auto webinar หลังจากนั้นพี่น้องไม่จำเป็นจะต้องเข้าไป สร้าง webinar บ่อยครั้งนะครับ สามารถที่จะเข้าสู่ระบบอัตโนมัติได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ conversion และสามารถที่จะขายคอร์สแบบอัตโนมัติได้เลย ซึ่งกระบวนการตรงนี้ต้องฝึกกันนิดนะครับ เรามีการฝึกกันในตัว AUTOMATED INCOME นะครับ สามารถเข้ามาในตัว Line @freedomhybrid หรือ Line @พิทักษ์ AI ได้เลยนะครับ ก็จะเข้าใจกระบวนการมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าทำงานยังไง กระบวนการสร้าง ธุรกิจที่ถูกต้องในยุคอนาคตเนี่ยสร้างเม็ดเงินกันยังไงทำให้เกิดการผลิตเงินแบบ auto ขึ้นมาครับ ข้อที่8นะครับสำคัญมากๆพี่น้องต้องฝึกกระบวนการตรงนี้นะครับการ coaching 1ต่อ1นะครับไม่ว่าพี่น้องจะขาย product สินค้าอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับในโลกอนาคตจำเป็นต้องมีการสอนนะครับการใช้งานการฝึกว่าให้ลูกค้าทำความเข้าใจผู้ที่สนใจแล้ว ทำความเข้าใจยังไงที่นำสินค้า service นั้นๆไปแก้ปัญหาของเขาให้ได้เพราะฉะนั้นการ coaching 1ต่อ1นะครับ1ต่อ1บุคคลต่อบุคคลนะครับมีความสำคัญมากๆต้องฝึก skill ตัวนี้ skill ตัวนี้ยกระดับให้เรามีความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะครับผมต้องทำตรงนี้นะครับ ฝึกกับ ผู้คนนะครับที่เข้ามาสนใจเกี่ยวกับระบบ Automate Income นะครับเป็นจำนวนมากนะครับและเราฝึก skill ตัวนี้1ต่อ1โค้ช1ต่อ1โค้ชจนเราสามารถที่จะจับ ข้อมูลหลายๆส่วนว่าเขาติดปัญหาอะไรเขาต้องการอะไรแล้วมี กระบวนการตรงไหนบ้างที่เราจะต้องให้ความสนใจในการที่จะโค้ช1ต่อ1นะครับดังนั้นผมอยากให้พี่น้องหากพี่น้องต้องการทำธุรกิจไม่ว่าเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีการ coaching ผสมผสานเข้าไปในนั้นนะครับแม้แต่สตีฟ จ็อบส์เองนะครับในการที่จะขายตัว product ใหม่ที่ออกมานะครับ สตีฟ จ็อบส์ใช้วิธีการในการที่จะสื่อสารออกไปในการสอนการใช้งานต่างๆนะครับมันคือการสอนมันคือกระบวนการในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คนเช่นกันนะครับว่าใช้งานยังไงรายละเอียดกระบวนการยังไงแล้วไอ้เจ้า product ตัวใหม่มันจะไปแก้ปัญหาได้ไงนะครับฝึกสอน ผู้คนให้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการโค้ช1ต่อ1นี้เป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆที่น้องจำเป็นต้องฝึกนะครับฝึกในการที่จะทำให้กระบวนการปิดการขายหรือ convert นะครับพี่น้องมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งเราจะฝึกกันด้วยในระบบ Automate Income นะครับเป็น process ทั้งระบบเลยว่าน้องเข้ามาแล้วสามารถทำธุรกิจได้ยังไงนะครับซึ่งจะเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดนะครับมันจบอยู่ในนี้เลยนะครับพี่น้องเข้ามาเนี่ยสร้างหน่วยธุรกิจขึ้นมาได้เลยครับและสามารถที่จะทำเงินแบบอัตโนมัติได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุคที่กำลังจะ ถึงเนี่ยนะครับและส่วนนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับในการที่พี่น้องจะยกระดับธุรกิจของพี่น้องไปสู่ระบบอัตโนมัติทำเงินแบบอัตโนมัติได้นะครับพี่น้องต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือต่างๆในการที่มาเชื่อมต่อกันนะครับมีระบบ automation เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับและมีซอฟต์แวร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ automate ของการระบบ webinar เองนะครับระบบ automate ของการทำ lead ดึง lead เข้ามาเป็น ระบบอัตโนมัตินะครับและการสร้างตัวระบบ chatbot อัตโนมัติการสร้างระบบ reporting อัตโนมัติเข้ามากระบวนการทุกอย่างนี้ต้องเชื่อมต่อกันให้ ลงตัวนะครับเพื่อที่จะสร้าง process กระบวนการอัตโนมัติเต็มรูปแบบขึ้นมานะครับน้อยคนที่จะฝึกสอนแล้วก็โค้ชเรื่องนี้นะครับส่วนมากก็จะไปเอาซอฟต์แวร์นะครับเข้ามาใช้งานเลยนะครับแต่กระบวนการที่ ถูกต้องนะครับที่ผม recommend ตัวซอฟต์แวร์ต่างๆ ในการที่จะทำ ระบบอัตโนมัติขึ้นมานะครับ เราวิเคราะห์แล้วว่าซอฟต์แวร์พวกนั้นนะครับ เก่งคนละด้านกัน และเขา ลงทุนเรื่องงบ ในการ ทำ R&D นะครับ วิจัยขึ้นมาแล้วก็ใช้เวลากับมันมาก และใช้ทีมงาน สูงมากในการที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์ต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ดังนั้นการใช้ซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพเป็นการยกระดับธุรกิจของพี่น้องไปอีกระดับหนึ่งให้เหนือจากผู้อื่นทั้งหมดเลยนะครับ กระบวนการที่หลายคนนะครับไม่เข้าใจก็คือไปเอาตัวซอฟต์แวร์ตัวเดียวมา และทุกอย่าง all in one เลย พวกนั้นยังอยู่อีกระดับหนึ่งซึ่งยังเป็นระดับล่างถึงกลางนะครับ ดังนั้นกระบวนการที่ยกระดับขึ้นไปเพื่อให้เกิดการ convert เงินมาก ระดับ top เนี่ยเขาจะใช้ตัวที่เป็นพรีเมียมแต่ละเกรดเข้ามาเชื่อมต่อกัน แต่กระบวนการมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ กระบวนการก็คือการเชื่อมต่อระหว่าง A กับ B เนี่ยมันเชื่อมกันยังไง B ไป C เชื่อมกันยังไง A ไป C เชื่อมกันยังไง ตรงนี้แหละครับที่ต้องทำความเข้าใจในการเรียนรู้นะครับ เมื่อกระบวนการทุกอย่างถูกเชื่อมเข้ากันอย่างมีประสิทธิภาพพี่น้องจะได้ระบบที่มีทรงประสิทธิภาพมาก ๆ เลยสำหรับธุรกิจของพี่น้องนะครับ ซึ่งกระบวนการพวกนี้เราสามารถที่จะฝึกด้วยตัวเองนะครับ และทำความเข้าใจด้วยตัวเอง ใช้งานด้วยตัวเอง วิเคราะห์ด้วยตัวเองทุกอย่างสามารถที่จะพิสูจได้ว่าตั้งแต่traffic วิ่งเข้ามาเลยเข้ามาสู่กระบวนการของ การสตาร์ท1จุดนะครับ เป็น one spot เข้ามาแล้วเชื่อมเข้าสู่ process กระบวนการตั้งแต่webinar เข้ามาสู่กระบวนการ conversion ทุกอย่างนะครับ มันใช้เครื่องไม้เครื่องมือลำเลียงเข้ามาได้ยังไงนะครับ หากเข้าใจกระบวนการนี้นะครับ พี่น้องจะใช้เครื่องทุ่นแรงได้สูงมาก แล้วเราคอยปรับจูนนะครับ ปรับจูนกระบวนการ คือมันจะเบาแรงลงมากเลยพี่น้องสามารถที่อัดวิดีโอ record วิดีโอเป็น auto webinar และสามารถที่ให้ระบบ auto run นะครับ แม้กระทั่ง SMS ส่งไปแบบอัตโนมัติ อีเมลส่งไปแบบอัตโนมัติ การเชื่อมต่อทุกอย่างนะครับ reporting มาเป็นระบบอัตโนมัติออกมานะครับ เป็นเม็ดเงินออกมาสามารถ report ให้พี่น้องได้อย่างอัตโนมัติเช่นกัน กระบวนการพวกนี้เราฝึกกันใน AUTOMATED INCOME นะครับ สามารถที่จะทำเม็ดเงินได้อย่างอัตโนมัติน่าทึ่งมากๆนะและนี่คือการยกธุรกิจไปอีกระดับหนึ่งนะครับ สอดรับกับโลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นครับ ครับข้อนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเทรนด์นะครับที่เราต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับการสร้างคอนเทนต์ของพี่น้องนะครับพี่น้องจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พัฒนาขึ้นมานิดนึงนะครับให้มีภาพและเสียงที่คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ระบบวิดีโอแม้กระทั่ง YouTube กระบวนการในการที่จะจับแล้วก็ ranking นะครับต่อไปใน step ต่อไปนะครับเขาจะจับจากแม้กระทั่งคำพูดของเราที่ออกมานะครับ ดังนั้นกระบวนการเสียงที่ชัดเจน ภาพที่ชัดเจน กระบวนการวิดีโอที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้การ ranking วิดีโอของพี่น้องเนี่ยมันอยู่ในระยะยาว มากยิ่งขึ้น กระบวนการทุกอย่างนี้ครับเพื่อที่จะทำให้ คอนเทนต์ที่เป็น long form content นะครับของพี่น้องอยู่ในระยะยาวเพื่อดึง traffic เข้ามาแบบ auto มากยิ่งขึ้น จะเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับทำให้พี่น้องจะพัฒนาศักยภาพธุรกิจออนไลน์ของพี่น้องขึ้นมาสูงมากๆในยุคถัดไปนี้นะครับ หากใครที่สามารถที่จะ move เข้ามาตรง area นี้ได้ก่อนทำความเข้าใจได้มากได้เข้าใจมากก่อนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดักทางของกระแสเม็ดเงินทำความเข้าใจในการทำธุรกิจออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เข้ามา join community ของเรานะครับ มาที่ Line @freedomhybrid พี่น้องจะได้ทำความเข้าใจข้อมูลมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ยกระดับศักยภาพของพี่น้องให้เหนือกว่าผู้อื่นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ไปจับเม็ดเงินปริมาณมากนะครับ และใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการทุ่นแรง เพื่อจะสร้างตัว passive income ของจริงขึ้นมานะครับ และเราสามารถที่จะ leverage เครื่องมือพวกนี้นะครับทำให้เกิดเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาแบบ auto เชื่อมต่อตัว Product สินค้าที่มีอยู่แล้วทั่วโลกเลยครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะสร้างเป็นระบบ Center Hub Base Smart Base ขึ้นมา สร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาในโลกอนาคตนะครับ ครับวันนี้ผมวิทักษ์ AI โค้ชต้นต้องขอกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ เข้ามา join community ของเรานะครับ มาที่ Line @freedomhybrid นะครับ หรือเข้าไปที่ Line พิทักษ์ AI พี่น้องจะได้เปิด ข้อมูลนะครับ เห็นภาพมิติใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts.